เทคนิคของแม่ละเมียดคือใช้ส่วนผสมทุกอย่างอุ่นค่ะเอาไข่ไปแช่ในน้ำอุ่นแบบนี้นะคะสักประมาณ 3-5 นาที ในโถผสมใส่ไข่ใส่น้ำตาลลงไปแล้วก็ร่อนแป้งแล้วก็ผงฟูลงไปเลยค่ะ จากนั้นใส่ของเหลวนะ วันนี้เราก็เป็นน้ำส้มเนาะทำรสส้มนะคะอ่ะวิธีการตีแบบนี้นะใส่ทุกอย่างลงโถเนี่ยง่ายสำหรับมือใหม่นะคะ แล้วก็ได้ผลออกมาดีด้วย แล้วเราก็ตีทุกอย่างให้เข้ากันนะคะ ตีจนเม็ดแป้งละลายจนหมดเม็ดแป้งนะ ขั้นตอนนี้ใช้เวลาประมาณ 1 นาทีหรือบวกลบก็ได้นะคะ หมดเม็ดแป้งแล้วเราก็ปาดSP หรือว่า โอวาเลตก็ได้ลงไปแล้วตีด้วยความเร็วสูงสุดเลย เป็นเวลาประมาณ 5 นาที หรือแล้วแต่ความแรงของเครื่องตีแต่ละคนด้วยนะคะ ไม่อยากให้ยึดติดกับเวลามากนะ นี่นะ เราจะยกโถผสมนะคะ ไปอังบนหม้อน้ำร้อนแบบนี้เพื่อช่วยรักษาอุณหภูมิให้เขาอยู่ในอุณหภูมิที่แบบว่าอุ่นนะคะ ยกไปอังบนหม้อน้ำร้อนแบบนี้สลับกับยกลงมาแล้วก็คอยปาดโถอยู่ตลอดเวลานะคะ เทคนิคการใช้ส่วนผสมอุ่นแล้วก็การอังหม้อน้ำร้อนเนี่ยก็คือจะบอกว่าเป็นเทคนิคใครเทคนิคมันเนาะแต่ว่าแม่ละเมียดทำวิธีนี้แล้วรู้สึกว่ามันได้ผลดีค่ะ ตีจนข้นฟูขาวและกรีดได้เป็นร่องแบบนี้ค่ะ จากนั้นตีด้วยความเร็วต่ำประมาณ 1 นาทีเพื่อตัดฟองอากาศค่ะ แล้วเราก็เตรียมใส่เนยละลายได้เลยนะ เนยละลายนี้เราก็ใช้เป็นเนยละลายที่อุ่นนะคะ อุ่นค่อนไปทางร้อนอย่าให้เนยเย็นนะ เดี๋ยวเค้กจะเป็นไตนะคะเนี่ยที่แม่ละเมียดบอกว่าให้รักษาอุณหภูมิส่วนผสมให้มันอุ่นเนี่ยเพราะถ้าส่วนผสมเย็นนะคะ แล้วเราใส่เนยละลายอุ่นลงไปปุ๊บเนยมันก็จะเกาะตัวจับตัวเป็นก้อน สุดท้ายมันทำให้เค้กเราเนี่ยเป็นไตค่ะ เพราะฉะนั้นเราทำให้ทุกอย่างอุ่นเอาไว้เนาะก็จะลดโอกาสที่เค้กเราจะเป็นไตได้มากค่ะ ใส่เนยเสร็จตีให้เข้ากันดีนะคะ แล้วก็ตะล่อมส่วนผสมดูครั้งสุดท้ายนะคะ ว่าไม่มีอะไรหลงเหลืออยู่ก้นโถนะ เสร็จแล้วเราก็เทลงพิมพ์ได้เลย ดูลักษณะเนื้อส่วนผสมจะต้องพับเป็นริบบิ้นได้แบบนี้นะคะ เอาไม้เสียบลูกชิ้นวนๆๆตัดฟองอากาศนะ แล้วก็เอาเข้าเตาอบได้เลย วันนี้แม่ละเมียดเลือกที่จะอบรองน้ำนะคะอ่ะเตาอบเราไม่มีระบบปิดไฟบนเราก็เลยต้องใช้ถาดนะคะ ปิดเอาไว้ค่ะตอนนี้เอาออกแล้ว อบเสร็จออกมากระแทกพิมพ์บนโต๊ะ1ทีนะคะ คว่ำลงบนตะแกรงแบบนี้ทิ้งไว้ประมาณ 5 นาทีแล้วค่อยยกพิมพ์ออกค่ะ เสร็จเรียบร้อยได้สปันนุ่มเด้งดึงนะคะ สวยงาม นี่ให้ดูความนุ่มของน้องเลย